สวัสดีค่ะ Anna Lee's Thai Kitchen ค่ะ วันนี้ดิฉันจะทำหมูสามชั้นทอดพริกเกลือนะคะ อยากทานมากเลยค่ะ ของแซ่บๆนะคะ ก็จะใช้หมูสามชั้นนะคะ ห้าร้อย กรัมนะคะ ดิฉันแรปไว้นะคะ แล้วก็ซีลสูญญากาศไว้นะคะ ทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมบดนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม มีพริกสดนะคะ พริกจินดานี่ประมาณ ยี่สิบห้า กรัมนะคะ ต้นหอมสองต้นนะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีสามเกลอนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชานะคะ ตัดหวานนิดนึงค่ะ จะทำให้อร่อยมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาหั่นพริกแล้วก็ซอยหอมกันเลยนะคะ จะเริ่มจากซอยพริกเลยนะคะ เลือกพริก เลือกพริกสีแดงๆนะคะ จะทำให้หมูสามชั้นทอดพริกเกลือน่ารับประทานนะคะ เพราะเรามีต้นหอมเป็นสีเขียวแล้วนะคะ ดิฉันก็จะหั่นเลยค่ะ เผ็ดมากเลยค่ะ พริกจินดาเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ ก็มาซอยหอมกันเลยค่ะ ซอยบางๆนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เสร็จแล้วก็จะเตรียมใส่ถ้วยไว้นะคะ ตอนนี้เครื่องก็ได้แล้วนะคะ จะมาหั่นหมูเลยนะคะ บางคนก็ชอบเอาหมูสามชั้นไปจี่กับกระทะนะคะ แต่ดิฉันจะหั่นเป็นชิ้นๆเลยนะคะ แล้วก็เอาไป รวนในกระทะนะคะ ให้เขากรอบนะคะ รีดน้ำมันออกนะคะ ดิฉันก็จะแล่ประมาณนี้เลยนะคะ ให้เป็นชิ้นนะคะ เสร็จแล้วดิฉันก็จะหั่นเลยนะคะ ให้พอดีคำนะคะ ไม่ต้องใหญ่เกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเล็กจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเวลาเราไปจี่ในกระทะนะคะ ตัวเนื้อหมูเขาจะหดลงนิดหน่อยนะคะ ก็หั่นให้พอดีคำนะคะ หมูอันนี้จะไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเวลาเราไปคั่วในกระทะนะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันในตัวสามชั้นนี่เขาจะออกมาเองนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ หมูสามชั้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ สามชั้นได้แล้วนะคะ ไปลงกระทะกันเลยค่ะ ก็ใส่หมูสามชั้นลงไปจี่เลยนะคะ ไฟกลางนะคะ เพื่อไม่ให้หมูไหม้นะคะ พอจี่ได้สักครู่นะคะ ก็ พยายามกลับนะคะ เพื่อให้ตัวเนื้อหมูเขาตึงๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราหั่นหมูบางนะคะ ข้างในนี้จะแข็งไม่อร่อยนะคะ ต้องหั่นให้หนาหน่อยนะคะ ก็จะกลับแบบนี้เลยนะคะ กลับให้เขาเหลืองทั้งสี่ด้านเลยนะคะ สามชั้นทอดพริกเกลือสูตรนี้อร่อยนะคะ แซ่บค่ะ ดิฉันใส่สามเกลอเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อให้รสชาติเขากระชับยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็หอมมากเลยค่ะ บางคนก็ใส่แค่ผักชีนะคะ ในสามเกลอก็จะมีกระเทียมพริกไทย รากผักชีนะคะ จะทำให้อร่อยนะคะ จะทำให้หมูเราหอมนะคะ เราต้องจี่ไฟกลางนะคะ อย่าจี่ไฟแรงนะคะ เพื่อนๆ ทำใจเย็นๆนะคะ จะได้ของอร่อยๆนะคะ ทำแล้วไม่ผิดหวังนะคะ ทำรสจัดๆเลยนะคะ เพื่อนๆ ให้แซ่บๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะกลับให้ครบสี่ด้านเลยนะคะ เพื่อให้กรอบนอกนุ่มในนะคะ มาดูกันนะคะ ตอนนี้น้ำมันก็ออกแล้วนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็จี่ให้เหลืองทั้งสี่ด้านเลยนะ ดิฉันก็จะปิดไว้นิดนะคะ กันน้ำมันกระเด็นค่ะ ตอนนี้ก็เหลืองพอประมาณแล้วนะคะ ตัวเนื้อหมูนี่จะดูชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะเพื่อนๆ อีกสักครู่หนึ่งนะคะ ดิฉันก็จะใส่กระเทียมเข้าไปเลยนะคะ ใส่สามเกลอค่ะ คั่วให้หอมนะคะ ให้เขาเหลืองสม่ำเสมอนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ น้ำมันก็ออกไม่เยอะนะคะ เพราะว่าหมูสามชั้นอันนี้จะไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่นะคะ จะหนักไปทางเนื้อนะคะ มันน้อยนะคะ ตอนนี้ก็เหลืองพอประมาณแล้วนะคะ ใส่เลยค่ะสามเกลอนะคะ เอาไปเจียวกับน้ำมันเลยค่ะ จะทำให้หอมมากเลยค่ะ กระเทียมนะคะ ใส่เลยค่ะ ต้องใส่ให้ถึงถึงกระเทียมนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ อืม หอมมากเลยค่ะ พอหมูเราเหลืองแล้วนะคะ เราจะปรุงเลยนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ กับผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสดิฉันใส่แค่ช้อนชาเดียวค่ะ น้ำตาลนี่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ให้ตัดหวานนะคะ เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ ปรุงเลยค่ะ ถ้าชอบซอยซอสก็ใส่ได้นะคะ เดี๋ยวเราชิมก่อนนะคะ เราปรุง ปรุงกลางๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราให้กระเทียมเหลืองหน่อยนะคะ เราจะใส่พริกเข้าไปนะคะ กับต้นหอมนะคะ เครื่องก็ไม่เยอะนะคะ สามชั้นทอดพริกเกลือ ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่ใส่สามเกลอก็หอมหอมแล้วค่ะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ ทำอาหารตามๆกันไปนะคะ เค็มแล้วก็มีหวานติดหวานนิดหน่อยนะคะ อร่อยค่ะ รสชาติของกระเทียม perfect มากค่ะ ดิฉันชิมนะคะ แค่ชิมรสชาติกระเทียมก็อร่อยแล้วค่ะ อืม perfect ค่ะ ทานกับข้าวอร่อยมากเลยค่ะ เปิดดูเลยค่ะ กระเทียมเราเหลืองแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะใส่พริกได้แล้วค่ะ ตัวกระเทียมนี่กรอบเลยค่ะ อร่อยค่ะ ตัวนี้ตัวแซ่บเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่เลยค่ะ โรยต้นหอมเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หมูสามชั้นทอดพริกเกลือนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ว้าว เพื่อนๆดูสิคะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ น้ำมันหายไปหมดแล้วนะคะ แค่นี้ก็ได้ทานแล้วค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันเลยนะคะ ข้างในฉ่ำๆเลยค่ะ ตัวหมูสามชั้นข้างในนี่ฉ่ำเลยนะคะ จะไม่เหนียวนะคะ เพราะว่าดิฉันหั่นหนานะคะ ใครอยากทานข้าวก็มาทานกับดิฉันเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แซ่บๆนัวๆเลยค่ะ ตบท้ายด้วยพริกไทยนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จะใส่จานเลยนะคะ หมูสามชั้นทอดพริกเกลือนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆหิวก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ แซ่บมากเลยค่ะ เมนูเบิ้ลข้าวนะคะ ไปทำตามกันดูค่ะเพื่อนๆ ขอชิมสักชิ้นนะคะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตัวหมูข้างในนิ่มมากเลยนะคะ ไม่แข็งเลยค่ะ ส่วนด้านนอกก็ จะติดกรอบนิดนึงนะคะ ตัวหนังก็ไม่กรอบนะคะ นุ่มๆค่ะ กำลังเคี้ยวเลยค่ะ อร่อยค่ะ ทานกับข้าวสวยนี่ perfect เลยค่ะ ความเผ็ดพอดีนะคะ ความเค็มก็พอดีนะคะ หอมพริกไทย หอมสามเกลอนะคะ อร่อยมากนะคะเพื่อนๆ perfect มากเลยค่ะ หมูสามชั้นทอดพริกเกลือนี่ต้องทำให้แห้งนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ ต้องไม่มีน้ำนะคะ แบบนี้เลยค่ะ perfect ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ อืม ตัวกระเทียมนี่กรอบเลยนะคะ หมูฉ่ำๆข้างในนุ่มมากเลยค่ะ หนังนี่กำลังดีเลยนะคะ ไม่ถึงกับกรอบนะคะ แต่อร่อยมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ